คราวนี้มาเจอ EP แรกกันก่อนนะคะกลูโคสบุกเมือง เช้าวันหนึ่งณเมือง body town ปกติอันแสนสุข จู่ๆก็มีเสียงคอยเตือนดังขึ้นมา ตืดกลูโคส alert กลูโคส alert โอ้โห คราวนี้เนี่ยไอ้เต้าตัวกลูโคสเนี่ยนะคะ ก็ปั่นป่วนเมืองกันเลยค่ะ เฮ้ เรามาแล้ววันนี้ขนมเยอะสุดๆเลย มาเลยเจ้าเค้กชานมข้าวเหนียวมะม่วง พลังงานเพียบเลยนะคะ ใครหิวเนี่ยตามพวกเรามาเลย เราจะไปวิ่งเล่นให้เต็มทั่วเมือง ตามหลักการนะคะ เมื่อเรากินขนมแป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยร่างกายจะย่อยออกมาเป็นกลูโคสนะคะ ซึ่งจะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง หลังจากที่เจ้าตัวกลูโคสวิ่งวุ่นไปทั่วเมืองนะคะ สถานการณ์ก็เริ่มไม่สงบแล้วค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้น ขอความช่วยเหลือด่วนเลย อินซูลินโปรดมารายงานตัวด่วน อินซูลินปรากฏตัวแล้ว ฉันก็ออกมาแล้วนะจ๊ะ ภารกิจของฉันคือพาพวกเธอไปที่ปลอดภัย อินซูลินช่วยพาพวกเราไปเก็บหน่อย เราจะไม่อยากลอยไปทั่วแบบนี้ หลังจากไอ้เจ้าตัวกลูโคสวิ่งไปทั่วเมืองนะคะ สถานการณ์ก็เริ่มไม่สงบละ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงแล้ว ขอความช่วยเหลือจากตัวอินซูลินโปรดมารายงานตัวด้วยนะคะ อินซูลินก็เลยบอกว่าฉันมาแล้วภารกิจของฉันคือ ฉันพาพวกเธอไปยังที่ปลอดภัย อินซูลินช่วยพาพวกเราไปเก็บหน่อย ไม่งั้นเราจะล่องลอยไปทั่วแบบนี้แหละ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ร่างกายก็จะปล่อยอินซูลินออกมานะคะ ออกมาจากตับอ่อนนะคะ เพื่อพาไอ้เจ้าตัวกลูโคสเนี่ยไปเก็บในเซลล์และกล้ามเนื้อแล้วก็ตับค่ะ ถัดมานะคะอินซูลินฮีโร่นะคะก็จะพากลูโคสเนี่ยเดินทางไปยังคลังเก็บพลังงานในเมือง body town นะคะ เอาล่ะ ถึงเวลาเก็บกลูโคสเข้าคลังแล้ว บ้านกล้ามเนื้อพร้อมแล้วหรือยัง เย่ขอบคุณอินซูลินนะ เราจะอยู่ที่นี่เพื่อรอให้ร่างกายมาใช้เราเป็นพลังงาน กล้ามเนื้อก็บอกว่าเข้ามาได้เลย ฉันจะพาพวกเธอออกไปตอนออกกำลังกายเอง อินซูลินก็เลยบอกว่าถ้ากล้ามเนื้อเต็มเรายังมีที่สำรองคือตับนะ เมื่อกล้ามเนื้อและตับเต็มแล้ว อินซูลินก็ต้องหาทางเก็บกลูโคสใหม่ค่ะ ส่วนที่เกินเนี่ยยังคงเหลืออยู่เต็มเมืองเลย หลังจากนั้นเนี่ยอินซูลินก็เลยบอกว่าโอ้ไม่กล้ามเนื้อเต็มแล้วคลังสำรองก็เต็มต้องพาไปเก็บที่ fat แล้วล่ะ fat ก็บอกอย่างตื่นเต้นว่า เย่เอามาเก็บที่ฉันเลย ฉันเก็บได้ไม่อั้นเลยจ้ากลูโคสก็พูดด้วยเสียงเสียดายว่าเฮ้อฉันอยากไปอยู่ที่กล้ามเนื้อมากกว่า ถ้ามันไม่เต็มนะ ฉันคงจะต้องไปอยู่กับ fat เมื่อกล้ามเนื้อกับตับเต็มแล้วนะคะ อินซูลินก็ต้องหาทางเก็บกลูโคสนะคะ ส่วนเกินไปยังที่อยู่ในเมืองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอินซูลินก็บอกว่า โอ้ไม่กล้ามเนื้อเต็มแล้ว คลังสำรองก็เต็ม เราต้องพาเธอไปเก็บที่ fat แล้วแหละ fat ก็เลยพูดอย่างตื่นเต้นว่า เย่เอามาเก็บเลย ฉันเก็บได้ไม่อั้นเลยจ้ากลูโคสก็พูดด้วยอย่างความน่าเสียดายว่าโอ้อยากไปอยู่ที่กล้ามเนื้อมากกว่า แต่ถ้าเกิดมันไม่เต็มนะอย่างนั้นฉันก็ต้องไปอยู่กับ fat แล้วแหละ เมื่อร่างกายของเรากินพลังงานเกินกว่าที่ร่างกายได้ใช้นะคะ และคลังกล้ามเนื้อคลังตับเนี่ยก็เต็มแล้วนะคะ ส่วนเกินเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมัน แล้วก็เก็บเอาไว้ในเซลล์ไขมัน แล้วก็จะนำเข้าไปสู่การสะสมไขมันในเลือด อินซูลินพูดด้วยรอยยิ้มบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีระบบที่ยอดเยี่ยม แต่ทุกอย่างจะต้องพอดีนะกลูโคสบอกว่าถ้าเกิดกินเราเยอะเกินไปเนี่ยฉันจะต้องไปอาศัยอยู่กับ fat นะ ส่วนกล้ามเนื้อก็จะบอกว่าช่วยฉันให้ใช้พลังงานในการออกกำลังกายบ้างล่ะ ส่วน fat ก็บอกว่าถ้าฉันใหญ่เกินไปจะพาเพื่อนๆมาอยู่กับฉันอีกเรื่อยๆก็ดีนะ ส่วนข้อคิดสรุปนะคะ ถ้ากินให้สมดุลอินซูลินทำงานไม่หนักนะคะ กลูโคสก็จะไปเก็บที่กล้ามเนื้อได้ดี เก็บไปที่ตับได้ดีนะคะ และถ้าเกิดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ กล้ามเนื้อก็ได้ใช้พลังงานช่วยลดการสะสมไขมันลงไปได้ และถ้าเกิดเรากินเกินนะคะ พอดีบ่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะเก็บส่วนเกินไปเป็นไขมันค่ะ ถ้าใครชอบ EP 1 นี้นะคะ ติดตาม EP 2 ต่อไปได้เลยค่ะ จะเป็นสถานการณ์อะไร ติดตามชมนะคะ